สวัสดีครับ วันนี้หน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ขอเสนอ CMMU Share and Learn นะครับ โดยในตอนนี้จะเป็นการสรุป ข้อคิดจากปาฐกถาพิเศษ ในหัวข้อ Mechanism Design Theory ซึ่งนำเสนอโดย นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับ Professor Eric Maskin ครับจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งมา พูดเมื่อวันที่ 16 มกราคมนะครับ 2567 ครับ มาติดตามเนื้อหาโดยสรุปจาก ปาฐกถาพิเศษครั้งนี้นะครับ ซึ่งสรุปโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เมื่อเรานึกถึงเศรษฐศาสตร์ เรามักจะนึกถึงทฤษฎีส่วนใหญ่ ที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจหรือสังคมที่เป็นอยู่ แล้วคาดการณ์ผลลัพธ์ต่างๆไปข้างหน้า เพื่อตอบโจทย์หรือแก้ไขประเด็นทางนโยบายสำคัญๆในหลายบริบท โดยอาศัยกลไกที่มีอยู่ในปัจจุบัน เช่น การประเมินภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน และมองไปข้างหน้าเพื่อดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจที่เหมาะสม การวิเคราะห์ภาวะหนี้สิน เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้อย่างตรงจุด อย่างไรก็ตามในหลายบริบท แนวทางดังกล่าวอาจมีข้อจำกัด หากมีข้อมูลไม่เพียงพอ ทำให้ไม่สามารถเข้าใจปัญหา และแรงจูงใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้ครบถ้วน หรือในบางบริบท มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีแรงจูงใจหลากหลาย ทำให้ไม่สามารถออกแบบนโยบายที่ตอบสนองต่อแรงจูงใจที่หลากหลายเหล่านั้น และเกิดข้อจำกัดในการออกแบบนโยบายที่มีประสิทธิผล เช่น การลดการ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสินค้าสาธารณะ ที่ทุกคนจะได้ประโยชน์หากมีคนใดคนหนึ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ทำให้อีกคนขาดแรงจูงใจในการมีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะทำให้เกิดผู้ได้ประโยชน์โดยไม่ต้องทำอะไรเลย หรือ Free Rider โจทย์หรือประเด็นทางนโยบายในลักษณะนี้จึงไม่สามารถใช้ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ข้างต้นมาตอบหรือแก้ไขได้ Professor Eric S. Maskin ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ในปี 2007 ได้นำเสนอแนวคิด Mechanism Design ซึ่งแตกต่างจากทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ กล่าวคือ เป็นแนวคิดที่ตั้งต้นจากผลลัพธ์ ที่ต้องการ หรือยึดเป้าหมายเป็นตัวตั้งก่อน จากนั้นค่อยกลับมาออกแบบกลไกหรือวิธีการ ในการสร้างแรงจูงใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ต่างๆให้สอดประสานกัน เพื่อให้สามารถไปถึงผลลัพธ์หรือเป้าหมายดังกล่าวได้ โดยคุณูปการหลักของแนวคิดนี้คือ กลไกดังกล่าว จะช่วยให้ Mechanism Designer เช่นภาครัฐ หรือผู้กำหนดนโยบาย สามารถบรรลุเป้าหมายได้ แม้ว่าจะไม่มีข้อมูลมากพอที่จะทำให้เข้าใจแรงจูงใจที่แท้จริงของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็ตาม Professor Manskin ได้ยกตัวอย่างง่ายๆในบริบทของการจัดสรรทรัพยากรภายในครอบครัว เช่น หากคุณแม่ต้องการแบ่งขนมเค้กให้ลูกสองคนพึงพอใจ คือยอมรับร่วมกัน และมีความเป็นธรรม โดยยึดเอาเป้าหมายว่าลูกแต่ละคนต้องได้เค้กอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง คุณแม่จึงตัดเค้กนั้นอย่างเท่าๆกัน ในมุมมองของเธอ อย่างไรก็ตามในมุมมองของลูกคนแรกอาจไม่ได้คิดว่าคุณแม่แบ่งเค้กอย่างเป็นธรรม และคิดว่า ยังได้เค้กชิ้นเล็กกว่าน้อง ความท้าทายต่อคุณแม่คือการไม่มีข้อมูลของลูกๆทั้งสองคนว่าแต่ละคนมีมุมมองอย่างไร จึงไม่รู้ว่าต้องแบ่งเค้กอย่างไรให้เกิด Fair Division โดยแท้จริง ดังนั้นคุณแม่สามารถนำ Mechanism Design เข้ามาช่วยได้ กล่าวคือ ออกแบบวิธีการให้ลูกคนแรกตัดเค้กออกเป็น2ชิ้น ขณะที่ให้ลูกคนที่2เป็นคนเลือกชิ้นที่ตัดนั้นก่อน วิธีการนี้จะทำให้เกิด Fair Division เนื่องจากลูกคนแรกจะตัดเค้กให้เท่าๆกันในมุมมองของตัวเอง โดยไม่ว่าลูกคนที่2จะเลือกเค้กชิ้นใด ลูกคนแรกก็จะยังพึงพอใจ ขณะที่ลูกคนที่2ก็พึงพอใจ เพราะได้เลือกเค้กที่ตนพึงพอใจก่อนพี่เช่นกัน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการใช้ Mechanism Design ในการออกแบบกติกาการแบ่งเค้กในครั้งนี้ทำให้บรรลุจุดประสงค์ของคุณแม่ โดยไม่จำเป็นต้องรู้ว่ามุมมองของลูกแต่ละคนเกี่ยวกับ Fair Division นั้นเป็นอย่างไร อีกตัวอย่างของการใช้ Mechanism Design เช่น การประมูลคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคม โดยภาครัฐมีเป้าหมายคือต้องการให้คลื่นความถี่อยู่ในมือของบริษัทที่ให้คุณค่าสูงที่สุด เป็นผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพที่สุด แต่ภาครัฐไม่ทราบว่าแต่ละบริษัทที่เข้ามาประมูลนั้นให้คุณค่าต่อคลื่นความถี่อย่างไร ทั้งนี้ การประมูลในรูปแบบทั่วไปที่ให้ผู้ชนะการประมูลชำระเงินด้วยราคาสูงสุดในการประมูล ไม่สามารถรับประกันได้ ว่าผลลัพธ์ของการประมูลจะได้บริษัทที่ให้คุณค่าสูงสุดได้จริง เพราะแต่ละบริษัทผู้ประมูลจะมีแรงจูงใจในการเสนอราคาต่ำกว่าที่ตนเองให้คุณค่าไว้ อย่างไรก็ดี ภาครัฐสามารถใช้ Mechanism Design โดยออกแบบให้ผู้ชนะการประมูลชำระเงินด้วยราคาที่ชนะการประมูลเป็นอันดับ2 เพื่อจะช่วยจูงใจให้บริษัทเสนอราคาได้ตรงตามความเป็นจริงที่สุด คือไม่น้อยเกินไป เพราะจะทำให้ประมูลไม่สำเร็จ และไม่มากเกินไป เพราะจะทำให้ต้องจ่ายเงินสูงกว่าที่ให้คุณค่าไว้ ซึ่งจะทำให้ได้บริษัทที่ให้คุณค่าสูงสุดต่อคลื่นความถี่เป็นผู้ชนะการประมูล ด้วยคุณูปการของ Mechanism Design ข้างต้น แนวคิดนี้จึงมีความสำคัญมากขึ้นในบริบทโลกใหม่ ซึ่งต้องการการคิดใหม่ทำใหม่ในการออกแบบกฎกติกาให้มีประสิทธิผล เช่น การบรรเทาปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การกำกับดูแลตลาดการเงินเพื่อป้องกันวิกฤต และส่งเสริมการแข่งขันของสถาบันการเงิน การออกแบบระบบการเงินที่สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือแม้แต่การออกแบบระบบการเลือกตั้งที่เหมาะสมสำหรับบริบทของแต่ละประเทศ ท้ายที่สุด Mechanism Design เป็นเครื่องมือที่นำมาใช้ออกแบบกลไกหรือวิธีการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่สังคมตกลงกัน หรือ ผู้กำหนดนโยบายได้กำหนดไว้ แต่ไม่ได้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเลือกเป้าหมาย นอกจากนี้ในการที่เป้าหมายที่สังคมต้องการบรรลุมีความซับซ้อน กลไกหรือวิธีการที่พัฒนาขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายย่อมมีความซับซ้อนมากขึ้นตามไปด้วย แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลที่ดีระหว่างประสิทธิภาพของกลไกในการช่วยให้บรรลุเป้าหมาย กับความง่ายของกลไกเพื่อให้สามารถนำมาใช้ได้จริงในทางปฏิบัติ ตามที่ Professor Maskin ใช้คำว่า robust mechanism design และที่สำคัญเมื่อนำกลไกมาใช้จริงแล้ว หัวใจที่จะทำให้ ไปสู่เป้าหมายได้คือความมุ่งมั่นในการใช้กลไก โดยไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หากเป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและการยอมรับโดยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการในที่สุด ครับ นั่นก็คือสรุป ข้อคิดจากปาฐกถาพิเศษ Mechanism Design Theory โดย Professor Eric S. Maskin จาก Harvard University นะครับ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากหน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล และโปรดติดตาม CMMU Share and Learn CMU Knowledge Bib และ บทความต่างๆของหน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลตามช่องทางต่างๆที่ท่านได้ติดตามผลงานของเราอยู่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ